สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกับวิชา วิทยาการคำนวณกันต่อนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้จากครั้งที่แล้วนะครับ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บล็อกคำสั่ง ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้นะครับ มี 2 ข้อได้เคยแจ้งไว้แล้วนะครับ สื่อที่ใช้นะครับเป็นเว็บไซต์ code.org นะครับ ใช้เว็บไซต์ตัวนี้ในการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ หน้าตาของเว็บไซต์โค้ดนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ เป็นคอร์สที่ 2 นะครับ ก็คือในส่วนของนักเรียนชั้นป .2 เนี่ยครูชวลิตได้ให้ใช้ คอร์สนี้นะครับ คอร์สที่ 2 ในการเรียน ทีนี้มาดู ครั้งที่แล้วเนี่ยครูชวลิตสอนไว้ถึง กิจกรรมที่ 5 และ 6 นะครับ ก็คือถ้าเกิดกรณีที่เรา นักเรียนใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กหรือว่า สมาร์ทโฟนในการเรียนนะครับ ก็สามารถทำงานกิจกรรมที่ 5 ที่ 6 ส่งครูชวลิตได้เลยนะครับ แต่ว่า ใบงานเนี่ยที่ครูให้ไปก็คือสำหรับคนที่ ใช้กระดาษหรือสมุดเขียน ตอบมานะครับ ก็สามารถปริ้นโจทย์ได้ หรือ วาดโจทย์ตามก็ได้นะครับ แล้วก็ ตอบด้วยตนเองนะครับ ทีนี้โจทย์นะครับ ก็มาดู ครูชวลิตกรณีที่ทำในกระดาษเนี่ยนะครับ ครูชวลิตให้เพียง 1 ข้อนะครับ ก็ โจทย์เนี่ยบอกว่าให้เราพาเจ้ากอไก่เนี่ยไปหาขอไข่นะครับ ตามเส้นทางสีเหลืองโดยใช้บล็อกคำสั่งที่กำหนด บล็อกคำสั่งที่ครูให้ไว้เนี่ยครับมี 3 คำสั่ง ได้แก่คำสั่งไปข้างหน้าคำสั่งหันซ้ายคำสั่งหันขวานะครับ แล้วก็ตรงคำตอบเนี่ยก็จะมีคำสั่งเริ่มต้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลย สำหรับนักเรียนที่ ทำบนกระดาษก่อนนะครับ ใครที่ทำในกระดาษหรือสมุดนะครับ ก็ เวลาตอบนะครับ เรา ครูชลิตเนี่ยมีคำสั่งเริ่มต้นไว้ให้แล้ว เราก็นำคำสั่งเนี่ยมาวาดซ้อนต่อได้เลย จุดเริ่มต้นเราเริ่มต้นที่กอไก่นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ลูกศรสีฟ้า ต่อมานะครับ เราใช้คำสั่งไปข้างหน้าเนี่ย ครูนับเลย 1 ครั้ง 2 ครั้ง เราไปข้างหน้าได้ 2 ครั้งนะครับ พอเราใส่ไปข้างหน้าครั้งที่ 1 ลูกศรจะมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ต่อมา ไปข้างหน้าครั้งที่2เคลื่อนที่มาแล้ว คราวนี้เราตรงไปไม่ได้แล้วนะครับ เราต้อง หมุนตัวตามเส้นทางสีเหลืองนะครับ เราก็ใช้คำสั่งหันขวา ก็เป็นแบบนี้ลูกศรชี้ลงแล้วนะครับ หันขวา ต่อมา ไปข้างหน้า1ครั้ง ไปข้างหน้าอีก1ครั้งแบบนี้นะครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ ลูกศรชี้ลง เราต้อง หันซ้ายนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ไปข้างหน้า1ครั้ง ไปข้างหน้าอีก1ครั้งนะครับ ตอนนี้คือเราหันซ้ายแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ครั้งนะครับ ต่อมา หันขวา ไปข้างหน้าครั้งที่1นะครับ ไปข้างหน้าครั้งที่2 ตอนนี้ โปรแกรมที่ใช้ในการ เขียนเพื่อพาเจ้ากอไก่ไปหาขอไข่ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ใช้ไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ อันนี้คือ รวมคำสั่งเริ่มต้นด้วยนะครับ มีทั้งหมด 12 คำสั่ง ครูได้เฉลยใบงานครั้งที่แล้วนะครับ จาก คลิปวิดีโอครั้งที่แล้ว ไปให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมา เดี๋ยวเราอันนี้เป็นโจทย์ครั้งต่อไป เดี๋ยวครูไปเฉลยใน เว็บไซต์ code.org ก่อนนะครับ ก็ใช้สื่อ ตัวเดิมเลยนะครับ เป็นโปรแกรมเข้าเว็บไซต์เข้าอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ตอนนี้ครูชลิตเนี่ยใช้ Google Chrome นะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมา สาธิตการใช้ Mozilla Firefox ดูก็ได้ครับ ครูชลิตก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการเข้าใช้งานเนี่ยเราสามารถคลิกตรงช่อง URL นะครับ ด้านบนที่อยู่เว็บไซต์นะครับ แล้วพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ตามที่ ครูได้แจ้งไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็คือ เว็บไซต์ code.org เนี่ยนะครับ ก็คือ code.org นะครับ เสร็จแล้ว เราก็กดปุ่ม enter ไปนะครับ ต่อมา เราเลื่อนมาที่รูปผึ้งนะครับ จะมีคำว่านักเรียน คลิกเข้าไปเลย เลื่อนลงนะครับ พอเข้ามาแล้วให้ กดแท็บ เลื่อนลง แล้วหา ข้อที่ 2 พอข้อที่ 2 นะครับ กิจกรรมในครั้งที่แล้วนะครับ ครูชลิตเนี่ยได้ให้การบ้านสำหรับนักเรียนที่ใช้โปรแกรม code.org ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เว็บไซต์นี้ ครูชลิตก็มา คลิกกิจกรรมที่ 5 กิจกรรมที่ 5 มาดูโจทย์กันนะครับ ตอนนี้เจ้า Angry Bird นะครับหันหน้าไปทางเจ้า หมูสีเขียว นักเรียนสามารถเลือกเส้นทางได้ 2 เส้นทางนะครับ ก็คือ ขึ้นบนนะครับ แล้วก็มาตรงมาลงมาแบบนี้นะครับ หรือจะลงล่างแล้วหมุนตัว แล้วค่อยขึ้นมาแบบนี้ สามารถไปได้ทั้ง 2 ทิศทาง เรามาดูกันว่าโจทย์เนี่ย กิจกรรมที่ 5 ให้พื้นที่ทำงาน โอ้ให้มา 9 บล็อกคำสั่งนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ ก็คือ ตอนนี้ครูชลิตให้ หันซ้ายนะครับ หันซ้าย หันซ้ายเนี่ย Angry Bird เนี่ยจะขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ไปข้างหน้า 1 ครั้ง หันซ้ายนะครับ ไปข้างหน้า ตอนนี้ Angry Bird มาอยู่จุดนี้แล้ว แล้วก็หันขวา ไปข้างหน้าครั้งที่ 1 อยู่นี้นะครับ ไปข้างหน้าครั้งที่ 2 ไปข้างหน้าครั้งที่ 3 เราใส่ไป 3 ครั้งนะครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็ต้อง หันขวา หันขวาเพื่อหันหน้ามาทางเจ้าหมูสีเขียว แล้วก็ กดไปข้างหน้า 1 ครั้งนะครับ ตอนนี้ใช้บล็อกคำสั่งไป 9 บล็อกคำสั่งพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวครูชลิตลองกดปุ่มนี้นะครับ เป็นขั้นตอน กดครั้งที่ 1 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หันซ้าย Angry Bird หันหน้าไปด้านบนนะครับ คลิก 1 ครั้ง Angry Bird เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้ Angry Bird เนี่ย หันหน้าไปทิศทางด้านบนนะครับ เราต้อง ให้ Angry Bird หันหน้ามา ทางเดินนะครับ ต่อมาเราต้องให้ Angry Bird เคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ ตอนนี้ถ้าตรงไปเนี่ยไปไม่ได้แล้วติดกำแพงนะครับ เราก็ให้ Angry Bird หันขวา นะครับ เสร็จแล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ครั้ง อย่างที่ครูชวลิตได้บอกไปแล้วนะครับ นักเรียนสามารถ ทำตามทิศทางของเราได้เลย สามารถมาด้านล่างก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาทางเดียวกันใช่ไหมครับ ทีนี้ ไปกิจกรรมที่ 6 กิจกรรมที่ 6 นะครับ มาดูกัน โจทย์เนี่ย ให้พื้นที่ทำงานมา 12 คำสั่งนะครับ เราก็มาดู อันนี้ Angry Bird เนี่ยต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 2 ครั้งนะครับ แล้วหมุนตัวเคลื่อนที่ขึ้นข้างบน แล้วหมุนตัวเคลื่อนที่ไปด้านข้าง แล้วก็หมุนตัวเคลื่อนที่ลงมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกทำตามที่เรา คิดเอาไว้นะครับ ก็คือ ไปข้างหน้า 2 ครั้ง มาจุดนี้นะครับ หมุนตัวครูใช้คำสั่งหันซ้ายนะครับ หันซ้าย ตรงนี้ถ้าเลือกมาผิดมี 2 วิธีก็คือเราสามารถ ดึงกลับไปทิ้งลงถังขยะ หรือคลิกที่ลูกศรชี้ลงแบบนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนคำสั่งเป็นหันขวา สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมาหันซ้ายเสร็จแล้ว Angry Bird หันหน้าตรงไปทางด้านนี้แล้วครับ ทางด้านบน เราก็ไปข้างหน้า 1 2 ไปข้างหน้าอีก 2 ครั้งนะครับ ถึงจุดนี้แล้วให้เราหันขวา ไปข้างหน้าอีก 1 2 1 2 แบบนี้นะครับ ตอนนี้ติดกำแพงเรียบร้อย ก็ คราวนี้ Angry Bird เนี่ยอยู่จุดนี้นะครับ หันหน้าไปทางกำแพง เราต้องหันขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครั้งที่ 1 ไปข้างหน้าครั้งที่ 2 ตอนนี้มาดูพื้นที่ทำงานนะครับ เราใช้ไป 12 คำสั่งพอดีเลยนะครับ ครูชลิตก็มากด ปุ่มเริ่มนะครับ อันนี้ครูใช้เป็นขั้นตอนนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ หันซ้ายไปข้างหน้าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 หันขวาไปข้างหน้าครั้งที่ 1 ไปข้างหน้าครั้งที่ 2 หันขวาอีกครั้งหนึ่งไปข้างหน้าครั้งที่ 1 ไปข้างหน้าครั้งที่ 2 นะครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ ครูจะให้เป็น การบ้านนะครับสำหรับนักเรียนที่ใช้สมาร์ทโฟนใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถใช้โปรแกรมนี้ทำงานได้เลยนะครับ เราเข้าอินเทอร์เน็ตได้ เราสามารถ ร่วมทำกิจกรรมได้เลย การบ้านในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ 7 และกิจกรรมที่ 8 2 กิจกรรมนะครับ สำหรับนักเรียนที่ ใช้กระดาษนะครับ ก็คือพอดู วิดีโอที่ครูสอนไว้แล้วนะครับ นักเรียนก็ ใช้กระดาษนะครับ เขียนโจทย์แค่นี้เองนะครับ อย่างที่นักเรียนได้เคยทำมา แล้ว บ้านไหนหรือว่านักเรียนคนใดจะใช้เครื่อง พิมพ์นะครับปริ้นงานออกมาปริ้นโจทย์ออกมาเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วค่อยมาตอบ บางคนจะใช้สมุด ครูว่าดีนะครับ ก็ใช้สมุดเขียนแล้วก็ตอบมามันจะได้รวมเป็นเล่มเดียวกัน แต่ว่าใครไม่มีก็ใช้กระดาษวาดเอาก็ได้นะครับ วันนี้ก็มีโจทย์สำหรับในกระดาษเพียง 1 ข้อนะครับ แล้วก็มีโจทย์ สำหรับนักเรียนที่ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีในการทำนะครับ 2 ข้อ สัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ